นะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ
นะโม ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กาย กัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาสันตุ
วินาสันโต
โยโทโส
โยโทโส
โมหังจิตเต
โมหะจิตเต
พุทธรัสมิง
พุทธรัสมิง
ธัมมรัสมิง
ธัมมรัสมิง
สังฆรัสมิง
สังฆรัสมิง
ปาปะกะโต
ปาปะกะโต
มะยากะตัง
มะยากตัง
นะกะตังโทสัง
นะกตังโทสัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาสันโต
วินาสันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมาลาโทษ
ขอขมาลาโทษ
ต่อคุณแม่พลายเกลียวงาม
ต่อคุณแม่พลายกรุณา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยได้ประมาท
เคยได้ประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ผิดสิ่งหนึ่งประการใด
ผิดสิ่งหนึ่งประการใด
หนักก็ด
หนักก็ดี
ี เบาก็ดี
เบาก็ดี
ควรก็ดี
ควรก็ดี
ไม่ควรก็ดี
ไม่ควรก็ดี
เจตนาก็ด
เจตีนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ด
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ี ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมาอภัยโท
ขอขมาอภัยโทษ
ษ ต่อคุณแม่พลายเกลียวงาม จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ตราบเท่า
เจ้า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
สัมปัจจโยโหนตุ
สัมปัตโยโหนตุ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ลูกขอกราบสักการะบูชา
ลูกขอกราบสักการะบูชา
อันพระมารดา
อันพระมารดา
ข้าขอน้อมรำลึกคุณ
ข้าขอน้อมรำลึกคุณ
ท่านมีเมตตา
ท่านมีเมตตา
และการุณ
และการุณ
อุปการะคุณ
อุปการะคุณ
ต่อบุตรธิดา
ต่อบุตรธิดา
ท่านให้กำเนิดลูกมา
ท่านให้กำเนิดลูกมา
ทั้งการศึกษา
ทางการศึกษา
และอบรม
และอบรม
ถึงแม้ลำบากขืนขม ทุกข์ระทม
ทุกประการ
สักเพียงใด
สักเพียงใด
ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใด
สิ่งใด
ที่ได้เลี้ยงมา
ได้เลี้ยงมา
พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธารา และแผ่นดิน ลูกขอบูชา เป็นอาจิน ตราบจนสิ้น ดวงชีวา ขอปวงเทพไทย จงช่วยรักษา คุณแม่พลายเกลียวงาม ของลูกด้วยเถิดสาธุ เป็นรูปทูปบัตรหรือกระโดดนองกระถางทูปกระบกเลย รวบรวมทูปมาปักที่กระถางทูปด้านหน้าศพเลย สำหรับคนเจ้าคันในปลายบัตรเตาขมุกขนอสัน เอาหรือกุรุชับประจงปวงสัน